เฮ้ยสปายวันนี้เป็นอะไรวะหัวหน้าเดินตรวจงานทั้งวันเลยเห็นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยไม่หยุดสักที
เออน่าดิ นี่ขนาดเวลาพักนะเนี่ย ไม่รู้จะเดินไปทำไมนักหนา
เออว่ะสงสัยวันนี้อาหารไม่ย่อยมั้ง
ก็ทำงานหนักขนาดนี้ไงถึงได้เป็นหัวหน้าพวกเรา
เออว่ะจริงไหมเพน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้ามา
เราสองคนออกมานี่ดิ
มีอะไรปะครับพี่นี่มันเวลาพักพวกผมนะครับพี่
เป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่
โดนแน่เลยว่ะ
พี่ไม่เข้าใจว่าพวกเธอเข้าใจในงานที่ทำแค่ไหน
ก็ทำตามปกติที่พี่สอนทุกวันนะครับ
เทพบอกสิว่าโลเคสคันนี้มีอะไรผิดปกติบ้าง
ไม่มีนะครับพี่
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ใครบอกอะไรพี่ได้บ้างว่าการใช้โลเคสแบบถูกวิธีมีอะไรบ้าง
ห้ามใช้ในทางลาดครับพี่
มีอะไรอีกไหม
ห้ามใช้บันไดเลื่อนครับ ไม่ใช้วิธีการผลักครับแต่ใช้วิธีการลากแทนครับ
ถ้าจำเป็นต้องใช้ในทางลาดอะพี่ต้องใช้สองคนประกบด้านหน้าและด้านหลังครับ
เนี่ย สองคนเราอ่ะออกมานี่สิ มาเนี่ยมานี่มานี่ เธอสองคนอ่ะมีอะไรน่าเมานัก เรากลับมาเรื่องโลเคทเหมือนเดิม มีอะไรจะเสริมไหม
มีครับพี่ ความสูงของสินค้าต้องสูงไม่เกินขอบเหล็กครับพี่
เทพล่ะ
ครบถ้วนแล้วครับพี่
เธอสองคนล่ะมีอะไรจะเสริมไหม
มีค่ะ ขณะปฏิบัติงานไม่ใช้คัตเตอร์ค่ะ ให้ใช้ safety cutter เท่านั้นค่ะ
มีนี่
เออเวลาปฏิบัติงานต้องใส่รองเท้า safety ตลอดค่ะ
เยี่ยมมาก งงอะไรกัน แค่เรียกมาเช็คความรู้ในสายงานแค่เนี้ยทำงง เออ วันนี้วันเกิดพี่ ทุกคนเจอกันที่ร้านชาบูหน้าห้าง ห้ามเบี้ยวนะ
สงสัยพี่เหิมอาหารไม่ย่อยจริงๆวะ
น่าจะไม่ย่อย
แน่เลยวะ
น่าสิ